ข้างบ้าน ใช่แล้วมันคือ มันฝรั่งแผ่นทอดกรอบนั่นเอง วันนี้ดาจะพามาทำนะคะ
มันฝรั่งนี้ดาปลูกเองนะคะ แล้วก็มันเหลือเยอะมาก
อันนี้ก็ได้ข้างบ้าน ใช่แล้วมันคือ มันฝรั่งแผ่นทอดกรอบนั่นเอง วันนี้ดาจะพามาทำนะคะ
มันฝรั่งนี้ดาปลูกเองนะคะ แล้วก็มันเหลือเยอะมาก
อันนี้ก็ได้ ใส่ถาดนะคะ ผึ่งไว้ ไม่จำเป็นต้องผึ่งให้แห้ง พอผึ่งเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมน้ำมันกันเลย เราจะนำ
ไอเดียจะมาทำนี่แหละค่ะ มันฝรั่งแผ่นทอดกรอบนะคะ ล้างทำความสะอาดมันฝรั่งเสร็จแล้วก็มาเทใส่ถาดแบบนี้นะคะทำขั้นตอนต่อไป
ปอกมันฝรั่งเสร็จแล้วเรา ใส่ถาดนะคะ ผึ่งไว้ ไม่จำเป็นต้องผึ่งให้แห้ง พอผึ่งเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมน้ำมันกันเลย เราจะนำน้ำแยกมันออกแบบนี้นะคะ คนไปเรื่อยๆ แต่ไม่ต้องคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นี่ได้ยินเสียงอะไรกรอบๆไหม กรอบระดับ 7.8 ริกเตอร์นะ กรอบแบบสั่นสะเทือนถึงคน ใส่ถาดนะคะ ผึ่งไว้ ไม่จำเป็นต้องผึ่งให้แห้ง พอผึ่งเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมน้ำมันกันเลย เราจะนำน้องลงไปนอนแอ้แล่อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว ใส่ลงไปเลยค่ะ คนคนคนนิดนึงไม่ให้ติดกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาปรุงด้วยเกลือนะคะ ใส่ความเค็มไปนิดนึงนะ นี่กรอบมาก ร้อนนะคะ ประมาณ 1 นาที 2 นาทีแค่นั้นเอง ลวกพอให้เป็นสีใสๆนะคะ โดยการเช็คแบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราก็จะนำไป ลวกในน้ำข้างบ้าน ใช่แล้วมันคือ มันฝรั่งแผ่นทอดกรอบนั่นเอง วันนี้เราจะพามาทำนะคะ
มันฝรั่งนี้ดาปลูกเองนะคะ แล้วก็มันเหลือเยอะมาก นี่ก็ได้ไอเดียจะมาทำนี่แหละค่ะ มันฝรั่งแผ่นทอดกรอบนะคะ ล้างทำความสะอาดมันฝรั่งเสร็จแล้วก็มาเทใส่ถาดแบบนี้นะคะทำขั้นตอนต่อไป
ปอกมันฝรั่งเสร็จแล้วร้อนนะคะ ประมาณ 1 นาที 2 นาทีแค่นั้นเอง ลวกพอให้เป็นสีใสๆนะคะ โดยการเช็คแบบนี้ร้อนนะคะ ประมาณ 1 นาที 2 นาทีแค่นั้นเอง ลวกพอให้เป็นสีใสๆนะคะ โดยการเช็คแบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราก็จะนำไป ลวกในน้ำข้างบ้าน ใช่แล้วมันคือ มันฝรั่งแผ่นทอดกรอบนั่นเอง วันนี้เราจะพามาทำนะคะ
มันฝรั่งนี้ดาปลูกเองนะคะ แล้วก็มันเหลือเยอะมาก
อันนี้ก็ได้ร้อนนะคะ ประมาณ 1 นาที 2 นาทีแค่นั้นเอง ลวกพอให้เป็นสีใสๆนะคะ โดยการเช็คแบบนี้ ใส่ถาดนะคะ ผึ่งไว้ ไม่จำเป็นต้องผึ่งให้แห้ง พอผึ่งเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมน้ำมันกันเลย เราจะนำ
สูตรนี้ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าใครอยากจะลองทำดูก็ทำได้เลยชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
ร้อนนะคะ ประมาณ1นาที2นาทีแค่นั้นเอง ลวกพอให้เป็นสีใสๆนะคะ โดยการเช็คแบบนี้ หน้าตาน่าทานเหมือนที่เราซื้อยี่ห้อดังๆเลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เราก็ทอดให้หมดเลยค่ะ ทอดให้เสร็จ หน้าตาน่าทานเหมือนที่เราซื้อยี่ห้อดังๆเลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เราก็ทอดให้หมดเลยค่ะ ทอดให้เสร็จ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาปรุงด้วยเกลือนะคะ ใส่ความเค็มไปนิดนึงนะ นี่กรอบมากนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็จะนำไปลวกในน้ำไป นี่กรอบเหลืองอร่ามนะคะ ปลูกเองทุกขั้นตอนบ่อยนะคะ คอยพลิกด้านไม่ให้มันไหม้ใช้ไฟกลางๆนะคะ ใจเย็นๆ พอทอดได้เหลืองแบบนี้นำสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ นี่
สูตรนี้ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าใครอยากจะลองทำดูก็ทำได้เลยชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
คนบ่อยนะคะ คอยพลิกด้านไม่ให้มันไหม้ใช้ไฟกลางๆนะคะ ใจเย็นๆ พอทอดได้เหลืองแบบนี้นำสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็จะนำไปลวกในน้ำร้อนบ่อยนะคะ คอยพลิกด้านไม่ให้มันไหม้ใช้ไฟกลางๆนะคะ ใจเย็นๆ พอทอดได้เหลืองแบบนี้นำสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ นี่ หน้าตาน่าทานเหมือนที่เราซื้อยี่ห้อดังๆเลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เราก็ทอดให้หมดเลยค่ะ ทอดให้เสร็จ
ไอเดียจะมาทำนี่แหละค่ะ มันฝรั่งแผ่นทอดกรอบนะคะ ล้างทำความสะอาดมันฝรั่งเสร็จแล้วก็มาเทใส่ถาดแบบนี้นะคะทำขั้นตอนต่อไป
ปอกมันฝรั่งเสร็จแล้วเราก็นำมาสไลด์แบบนี้นะคะ ให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ ถ้าใครไม่มีตัวช่วยแบบนี้ก็ใช้มีดหั่นแผ่นบางๆก็ได้นะคะ นี่กรอบเหลืองอร่ามนะคะ ปลูกเองทุกขั้นตอนลงไปนอนแอแลอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว ใส่ลงไปเลยค่ะ คนๆๆนิดนึงไม่ให้ติดกันนะคะไปนี่กรอบเหลืองอร่ามนะคะ ปลูกเองทุกขั้นตอนลงไปนอนแอแลอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว ใส่ลงไปเลยค่ะ คนๆๆนิดนึงไม่ให้ติดกันนะคะ หน้าตาน่าทานเหมือนที่เราซื้อยี่ห้อดังๆเลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เราก็ทอดให้หมดเลยค่ะ ทอดให้เสร็จ ใส่ถาดนะคะ ผึ่งไว้ ไม่จำเป็นต้องผึ่งให้แห้ง พอผึ่งเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมน้ำมันกันเลย เราจะนำนะคะได้แบบนี้แล้วเราก็จะนำไปลวกในน้ำ เห็นอย่างนี้คนกินก็คือลูกสาวนะอยู่ข้างๆนะนั่งกินไปเรื่อยเพลินมากค่ะ มาขยำกับเกลือนะคะ ขยำขยำคลุกคลุกกันนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็จะนำไปลวกในน้ำตอน ต่อมาเราก็จะมาใส่อีกรสหนึ่งเป็นผง พาปริก้านะคะ อันนี้ลูกสาวคนเล็กชอบ ทานเพลินมากข้างบ้าน ใช่แล้วมันคือ มันฝรั่งแผ่นทอดกรอบนั่นเอง วันนี้ดาจะพามาทำนะคะ
มันฝรั่งนี้ดาปลูกเองนะคะ แล้วก็มันเหลือเยอะมาก
อันนี้ก็ได้ไป นี่กรอบ เหลืองอร่ามนะคะ ปลูกเองทุกขั้นตอนบ่อยนะคะ คอยพลิกด้านไม่ให้มันไหม้ใช้ไฟกลางๆนะคะ ใจเย็นๆ พอทอดได้เหลืองแบบนี้นำสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ นี่แล้วก็นำมาสไลด์แบบนี้นะคะ ให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ ถ้าใครไม่มี ตัวช่วยแบบนี้ก็ใช้มีดหั่นแผ่นบางๆก็ได้นะ หน้าตาน่าทานเหมือนที่เราซื้อยี่ห้อดังๆเลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เราก็ทอดให้หมดเลยค่ะ ทอดให้เสร็จ แยกมันออกแบบนี้นะคะ คนไปเรื่อยๆ แต่ไม่ต้องคน
ไอเดียจะมาทำนี่แหละค่ะ มันฝรั่งแผ่นทอดกรอบนะคะ ล้างทำความสะอาดมันฝรั่งเสร็จแล้วก็มาเทใส่ถาดแบบนี้นะคะทำขั้นตอนต่อไป
ปอกมันฝรั่งเสร็จแล้วเรา
สูตรนี้ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าใครอยากจะลองทำดูก็ทำได้เลย ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ไอเดียจะมาทำนี่แหละค่ะ มันฝรั่งแผ่นทอดกรอบนะคะ ล้างทำความสะอาดมันฝรั่งเสร็จแล้วก็มาเทใส่ถาดแบบนี้นะคะทำขั้นตอนต่อไป
ปอกมันฝรั่งเสร็จแล้วเราบ่อยนะคะ คอยพลิกด้านไม่ให้มันไหม้ใช้ไฟกลางๆนะคะ ใจเย็นๆ พอทอดได้เหลืองแบบนี้นำสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ นี่มากค่ะ
นี่หมวกเข้าไป กรอบสะเทือนยันคนข้างบ้านนะคะ นี่ก็ว่าด้วยเรื่องของมันฝรั่งนะคะ
น้องลงไปนอนแอแลอยู่ในนี้นะคะ เสร็จแล้ว ใส่ลงไปเลยค่ะ คนคนคนนิดนึงไม่ให้ติดกันนะคะ นี่นะคะ นี่ บีบมันขึ้นมาแล้วก็เห็นมันเป็นแผ่นใสๆแบบนี้ก็นำ
นำไปกรองนะคะ เทน้ำร้อนออกให้มันสะเด็ดน้ำนิดนึง
คนบ่อยนะคะ คอยพลิกด้านไม่ให้มันไหม้ใช้ไฟกลางๆนะคะ ใจเย็นๆ พอทอดได้เหลืองแบบนี้นำสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ นี่แยกมันออกแบบนี้นะคะ คนไปเรื่อยๆ แต่ไม่ต้องคนตอน ต่อมาเราก็จะมาใส่อีกรสหนึ่งเป็นผง พาปริก้านะคะ อันนี้ลูกสาวคนเล็กชอบ ทานเพลินมากร้อนนะคะ ประมาณ 1 นาที 2 นาทีแค่นั้นเอง ลวกพอให้เป็นสีใสๆนะคะ โดยการเช็คแบบนี้ หน้าตาน่าทานเหมือนที่เราซื้อยี่ห้อดังๆเลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เราก็ทอดให้หมดเลยค่ะ ทอดให้เสร็จ แล้วก็นำมาสไลด์แบบนี้นะคะ ให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ ถ้าใครไม่มี ตัวช่วยแบบนี้ก็ใช้มีดหั่นแผ่นบางๆก็ได้นะ เห็นอย่างนี้คนกินก็คือลูกสาวนะอยู่ข้างๆนะนั่งกินไปเรื่อยเพลินมากค่ะ มาขยำกับเกลือนะคะ ขยำขยำคลุกคลุกกันนี้นะคะ นี่ บีบมันขึ้นมาแล้วก็เห็นมันเป็นแผ่นใสๆแบบนี้ก็นำ
ไปกรองนะคะ เทน้ำร้อนออกให้มันสะเด็ดน้ำนิดนึง
เห็นอย่างนี้คนกินก็คือลูกสาวนะอยู่ข้างๆนะนั่งกินไปเรื่อยเพลินมากค่ะ มาขยำกับเกลือนะคะ ขยำขยำคลุกคลุกน้องลงไปนอนแอแลอยู่ในนี้นะคะ เสร็จแล้ว ใส่ลงไปเลยค่ะ คนคนคนนิดนึงไม่ให้ติดกันนะคะ แล้วก็นำมาสไลด์แบบนี้นะคะ ให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ ถ้าใครไม่มี ตัวช่วยแบบนี้ก็ใช้มีดหั่นแผ่นบางๆก็ได้นะฮัลโหล สวัสดีค่ะ นี่ได้ยินเสียงอะไรกรอบๆไหม